สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเช็คยอดเงินผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดแอปธนาคารก็สามารถที่จะรู้ยอดได้วิธีการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับก็จะมีการตั้งค่าอยู่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆทำตามทีละขั้นตอนกันได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดแอปพลิเคชัน SCB Connect ที่เราได้ทำการผูกบัญชีไว้นะครับผมเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะที่คำว่าเช็คยอดที่อยู่ตรงนี้กันได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับยอดเงินฝากนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแตะตรงนี้เข้าไปนะครับผมเขาบอกว่าลูกค้าสามารถใช้ฟีเจอร์เช็คยอดเงินฝากได้โดยการเปิดการใช้งานนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะที่คำว่าเปิดการใช้งานกันได้เลยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนแตะที่คำว่าอนุญาตครับ เสร็จแล้วก็อ่านข้อกำหนดแล้วก็แตะ checkbox แล้วก็กดยืนยันกันได้เลยครับเปิดการใช้งานเช็คยอดนะครับก็ให้เพื่อนแตะที่ checkbox นะครับ อันที่1เสร็จแล้วก็แตะอันที่2เสร็จแล้วก็กดยืนยันกันได้เลยครับและในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับเพื่อนๆก็เข้าผ่านแอปธนาคารกันได้เลยนะครับใส่รหัสให้เรียบร้อยโอเคนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็เปิดการใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเช็คยอดเงินเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่แอปธนาคารนะครับสามารถเช็คยอดเงินคงเหลือผ่านแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยนะครับเพื่อนๆโดยการกดที่เช็คยอดนะครับ แล้วก็เช็คที่ยอดเงินฝากตรงนี้เนาะ โอเคนะครับยอดเงินคงเหลือของเพื่อนๆก็จะปรากฏตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆวิธีการทำทำไม่ยากเนาะลองไปทำกันดูนะครับ